เป็นไง เฮ้ยเบสนุ่มกว่าวะ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการ modify กันครับไม่ใช่ modify ดิจะทำการเปลี่ยนดอกลำโพงครับพอดีเพิ่งได้ลำโพงมาใหม่ครับจาก Lazada ครับผมนี่ Lazada ก็เป็นลำโพงยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ครับสัญลักษณ์ที่มันเป็นประมาณนี้ครับ ราคามันมีขึ้นมีลงอย่างกับหุ้นเลยครับ บางทีก็ร้อยกว่าบาทจริงๆเนี่ยตัวนี้ผมได้มาประมาณร้อยสี่สิบบาทร้อยห้าสิบบาทเองนะ ถูกมาก แต่ตอนนี้ราคาขึ้นไปหกร้อยแล้วจะบ้าตายราคาขึ้นขึ้นลงลงครับต้องรอ flash sale กันอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยตัวดอกมันนะครับจะเป็นดอกสามนิ้วสามนิ้วผมยังไม่แน่ใจนะมันเป็น full range หรือเปล่าหรือมันจะออกเป็นกลางกับเบสแหลมไม่ออกไม่รู้ครับเดี๋ยวเราลองฟังเสียงแล้วก็สเปคที่มันเขียนมาบอกนะครับอยู่ที่ห้าสิบวัตต์เลยนะ เนี่ยห้าสิบวัตต์ โดยถ้าเทียบกับไอ้พวกลำโพงที่อยู่ข้างหลังผมเช่นตัวนี้ เช่นตัวฝั่งนี้นี่ดอกออร่าออร่าสเปคอยู่สิบสองวัตต์เองนะ เนี่ยตัวนี้สิบสองวัตต์ส่วนนี้ แอล จี แอล จี ตัวนี้จะอยู่ที่สิบห้าวัตต์ นี่ ตัวนี้ แอล จี สิบห้าวัตต์ออร่าสิบสองวัตต์ส่วนไอ้ตัวนี้มันบอกว่าห้าสิบวัตต์ห้าสิบวัตต์โหลดสี่โอห์มนะนี่เพราะว่ามันติ๊กสี่โอห์มมา โอเค ก่อนที่ผมจะทำการเปลี่ยนผมจะขอ test เสียงของ ของเดิมมันก่อนนะครับ ของเดิมมันก่อนว่าเสียงจะเป็นประมาณไหน โดยเราจะเริ่มที่ลำโพง ของอะไรก็ไม่รู้ออร่ากันก่อนครับออร่าก็จะเป็นฝั่งซ้ายนะ อัดเบสเบสกันหนักๆไปเลยดีกว่าพร้อมกับเป็ดมาเต้นหนึ่งตัวด้วยมาฟังกัน ดู โหดเบสหนักๆไปเลยเนาะเดี๋ยวค่อยลองเสียงใสๆ เป็นไง พอครับให้ฟังแค่นี้พอครับสลับมาเป็นตัวนี้ครับ ย้อนกลับนิดนึง อันนี้ตอนนี้อยู่นี่ก่อนนะ อยู่นี่อยู่นะ สลับมาเป็นนี่ แหลม โอเค แค่นี้แหละ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ อัดเพลงเบสหนักๆไปเลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะฟังเพลงที่เสียงใสๆกันบ้างนะครับ จะเทียบกันก่อนสองชุดนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยลองตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้มันตัดต่อเทียบเสียงกันไง ก็เลยจะขออัดอัดเสียงพวกนี้ไว้ก่อนที่จะเปลี่ยนดอกครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบเสียงพิณกันบ้างนะครับ เราจะฟังเพลงเสียงดนเสียงบรรเลงกันบ้างครับ จะเริ่มด้วยออร่าเหมือนเดิมครับ ออร่าก็ต้องคู่กับเป็ดเต้น มาฟังกัน เร่งนิดนึง โอเคนะ ส่วนอีกเพลงหนึ่งที่จะได้ทำการทดสอบครับ จะได้มีเสียงร้องกันบ้างครับ ขวัญใจคนขาแรงครับผม มาฟังกัน เริ่มโดยออร่าครับ
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา ปิดภาพของน้องตรงหน้า กันใจ พี่ยังยืนมอง
เบสหนักไปนิด
ส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ ความหวังแม้ไกลสู้ทน แรงงาน ก่อสร้างจับมือน้องเดินเคียงข้าง
โอเคนะ
บนทางรักอันมืดมน น้อยวาสนา ชินชา
โอเคครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการนี่ครับ ผมจะทำการ ชาร์จแบตตัวนี้ทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนดอกนะครับ ผมจะทำการ เปลี่ยนดอกนี้แล้วกัน จะใส่ดอกที่เป็นดอกใหม่ของผมนะ จะเป็นดอกใหม่ของผม จะถอดของ ตู้ตัวนี้ เดี๋ยวมาทำเสียงเทียบ เทียบเสียงกัน ว่าเสียงจะเป็นประมาณไหนครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ถอดอย่างเดียว เดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ถอดออกจนจะหมดแล้วครับ แต่ว่าผมแปะกาวสองหน้าไว้ ไม่รู้มันจะแน่นขนาดไหน ค่อยๆงัดดูแล้วกัน เพราะว่ามันยึดไว้นานมากแล้วครับ โอ้ แน่นว่ะ โอ้โห แน่นมากเลย เดี๋ยวหาวิธีแกะแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็ถอดออกมาได้แล้วครับ ผมกาวสองหน้า จะเห็นว่าอันนี้มันเป็นดอกออร่าใช่ไหม ดอกออร่ามันจะเป็นแม่เหล็กแบบก้อนเดียวนะ ใหญ่ๆ เอ้ยไม่ใช่ออร่า ดอก แอล จี ครับนะ ข้างหลังมันจะสกรีนบอก แอล จี Electronic เนี่ย สี่โอห์ม สิบห้า วัตต์นะ ผมว่าเสียงมันไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แต่ว่าเบสมันจะหนักๆอยู่นะ ตัวนี้เบสมันจะหนักกว่า ตัวออร่าครับ แต่เดี๋ยวผมจะเอาดอกตัวนี้ใส่ ถ้าเทียบขนาดมันก็ ขนาดมันก็เหมือนไอตัวฝั่งดอกไอยี่ห้อแปลกๆเนี่ย มันจะใหญ่กว่ากันเล็กน้อยนะ ส่วนตัวไว้ก็เท่าๆกันนะ แต่เสียงยังไงเดี๋ยวเรามาลองแล้วกัน ว่าจะเสียงประมาณไหน นี่ครับ ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวลองวางคร่าวๆก่อน แกะออกเลยดีกว่า นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ต่อให้ตรงขั้วมัน แอมที่ผมใช้เป็นแอมห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะ แบต แบตเห็นไหมผมใช้ยังใช้แบตสว่านไฟฟ้าอยู่เลยเนี่ย อยู่ข้างในเนี่ย แบตสว่านไฟฟ้าครับ ใส่มันสองชุดนะ นู่นแอบอยู่ข้างในนู่นชุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ชุดหนึ่ง สรุปก็คือมันมีแปดก้อนอยู่ข้างใน แต่ก่อนผมก็แนะนำให้ใช้แบตสว่านไฟฟ้านะ เพราะว่าราคามันถูก แต่เอาพอมาใช้จริงๆแล้วมัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แบตสว่านไฟฟ้ามันพังง่ายครับ มัน มันเสื่อมง่ายครับ เพราะว่ามัน มันน่าจะทำมาราคาถูกอะ พอทำมาราคาถูกมันก็เลยพังง่ายครับ ถ้าใครอยากจะใช้งานจริงๆก็หาแบตดีๆดีกว่าครับ เราจะได้ใช้กัน ยาวๆไปเลย เนาะ โอเค เดี๋ยวเรา ค่อยๆรื้อทีละ ทีละดอกแล้วกัน ว่ามันจะประกอบได้หรือเปล่า นี่รื้อออกมาแล้ว เดี๋ยวใส่ดอกนี้เข้าไปแทน นี่ วิธีดูขั้วง่ายๆเลยครับขั้วของพวกเนี้ย ขั้วที่เป็นขาใหญ่จะเป็นขั้วบวกครับ ขาใหญ่บวกขาเล็กมันจะลบ แต่ว่าจริงๆตัวนี้มันก็มีบอกเห็นไหม บวกบวกกับลบมันมีบอกอยู่ครับ บัตรกี้เลยครับ นี่ขาเล็กลบ ขาใหญ่บวก แค่นี้เองง่ายๆ บัตรกี้เสร็จแล้ว ก็ ลองวางดูก่อนวางได้หรือเปล่าเหอะ โอ้โห พอดีเลย พอดีกับรูมันเลยครับตอนนี้ผมเปลี่ยนดอกมาหลายดอกแล้วนะ ทั้ง เอช เค ก็ลองเอามาใส่แล้ว โอ้นี่มันพอดีเกิน แต่มันก็พอฝืนยัดได้อยู่ครับพวกนี้ไม่ต้องห่วง นิดๆหน่อยๆ นี่ ติดขอบอันนี้เล็กน้อยครับ เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่าใส่ได้ไหม โอเคครับใส่ได้พอดีเลยครับ นี่ชนกับขอบพอดีเลยครับ ก็เดี๋ยวลองไขให้ตึงมือพอนะครับเพราะว่ามันถูกไขมาหลายรอบแล้ว พอไขหลายรอบแล้วมัน เดี๋ยวมันจะมีปัญหา นี่พอใส่ดอกหน้าแคปล่าดูดีนะ ดูสวยเท่จังเลย โอเคอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งแล้วกันครับ งัดแม่งเลย นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง แอล จี หมดอายุไขมาแล้วเพราะว่าเราจะอัปเกรดเป็นดอกแคปร่ากันแล้วครับ แต่ตามจริงผมชอบชอบฟังดอกของดอกออร่านะ ดอกออร่าตัวซ้ายมือของผมเนี่ยเนี่ยไอ้ดอกตัวเนี้ย ผมจึงเอาไปออกออกงานบ่อยมากเลย ดอกออร่าผมเอาไปออกงานฟังที่นู่นที่นี่กันบ่อยมากเลยครับเพราะว่าชอบเสียงของมันจนมันเปื่อยจนมันโทรมจนมันจะพังแล้ว แต่ก็ช่างมันครับของมันมีไว้ใช้งานลำโพงผมเยอะแยะ พังก็ประกอบใหม่อย่าไปซีเรียส เพราะว่างาน Diy มันทำราคาได้ถูกครับต้นทุนพวกนี้ตู้แค่พันกว่าบาทเอง ไม่แพงครับเราจะอัปเกรดอะไรเล่นก็ได้สบายๆเลยครับ เพราะว่ามันเป็นของเราฝีมือเราเราจะโมอะไรก็ได้ เนาะ โอเคประกอบนี่อีกดอกหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเราจะได้มาเทสเสียงกันเนาะ โอเคครับผมตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องเช็คดูดีๆนะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จอะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นตู้เก่าไงถ้ามันมีรูอย่างเงี้ยอันนี้เป็นรูสกรูของเก่าอะเราจำเป็นจะต้องอุดมันด้วยนะครับ ต้องอุดรูสกรูเก่าด้วยเพราะว่าถ้าลม มันทะลุออกมาข้างหน้านะเสียงมันจะกวนเลยครับเสียงลมนะจะทำให้ลำโพงมันกลับเฟสได้ เสียงมันจะไปกวนกันมันบางทีมันฟังแล้วมันจะดังเฟดเฟดเฟด หลายคนก็จะบอกว่าเบสมันเป็นห่าอะไรของมันวะ ดังนั้นเราก็จำเป็นจะต้องอุดกันก่อนชั่วคราวทางที่ดีเราต้องหากาวมาอุดเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาชั่วคราวก่อนเดี๋ยวเอา เอาเทปโฟมมาปิดไว้ก่อนเนาะ เนาะเอาปิดเอาเทปโฟมมาปิดชั่วคราวกันก่อนเดี๋ยวจะได้ทดสอบเสียงกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เอากาว เอาเทปโฟมมาอุด อุดไว้ตามขอบก่อนนะ อุดชั่วคราวกันไปก่อน เพื่อให้ลมมันไม่รั่วครับ ข้อดีของดอกไอ้เนี่ยผมชอบมากเลย นี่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  กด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  ไม่ยุบครับ ไม่ยุบ แข็งมากครับ คือจะได้กันเด็ก เด็กไอ้พวกมือบอล เอานิ้วไปจิ้มเล่นอย่างนี้ ได้สบายสบายเลย ส่วนตรงนี้จิ้มไม่ได้นะ ยุบครับ โอเค ฟังเสียงกันดีกว่า ทดสอบเสียงกันเลยดีกว่า เสียงจะเป็นประมาณไหน มาดูกัน ดังแล้ว ขอหาเพลงกันแป๊บหนึ่ง เทสระบบกันแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบเพลงกันด้วยเพลงขวัญใจคนขายแรงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรานี่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยทางดอกออร่าเหมือนเดิมครับ เราจะได้เทียบเสียงกัน เป็นออร่าของเสียงของทางฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งนี้เสียงจะเป็นประมาณไหนมาฟังกันก่อน นี่ ตอนนี้อยู่ตรงนี้อยู่นะ เอาเป็ดมาเต้นด้วย
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา ปิดภาพของน้องตรงหน้า แต่ว่าไม่อาจกันใจ
ย้ายครับ
ยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ ความหวังแม้ไกลสู้ ทน แรงงานจนจนของคนก่อสร้าง จับมือน้องเดินเคียงข้าง บนทางรักอันมืดมน นาชินชารุกาของคน บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทน ขอหน้ามนทนให้แรงใจ
โอเคนะ แค่นี้พอแล้วครับ
หยาดเหงื่อแรงงาน
เดี๋ยวเราเปลี่ยนดนตรีกันบ้างครับ ไปเป็นเสียงพิณกันบ้างครับ เสียงพิณนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เบสหนักๆกันอีกสักรอบหนึ่งเลยครับ ก่อนที่ชาวบ้านจะด่าครับ เที่ยงคืนแล้วครับ <laughs> แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงเป็นเพลง test เบสกันเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบเพลงที่มันเบสหนักๆให้ชาวบ้านเขาด่ากันตอนเที่ยงคืนนะครับ นี่เที่ยงคืนสิบแปดนาที เตรียมให้ข้างบ้านด่าได้แล้วครับ เริ่มกันที่ดอกออร่ากันก่อนครับ มาฟังกัน นะ เฮ้ยเบสนุ่มกว่าวะ โอเค เดี๋ยวหาอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง โอเคครับ อันนี้เป็นเพลงสากลกันบ้างครับ มาฟังกันครับ ตัวนี้กันก่อนเลยครับ
Bad things happen to good people. None of us were ever really born equal. Only one life, there ain't no sequel. Some people live, others stay fearful. This world ain't never been peaceful. You got good, always butting heads against evil. The good try to be fair, but the bad lethal. They gon' fight dirty, every single one deceitful.
Stand up, I wanna see your face. Get your chin up like you belong in this place. We gon' train like you've never trained before. You're going up against something that you can't ignore. This ain't a game, this your life that we're playing with. There ain't no reason. Face your fears, you gotta scratch the itch. You gotta break through the walls and get after it.
Only time will tell who's gonna make it. I promise you, I'ma be the one who's gonna take it. I fight, I provide, leaving blood on the pavement. If you're up against me, then you better be praying, cause
I'll keep punching till my knuckles start breaking. I'll keep going through the blood that I'm tasting. I won't stop till they've all seen greatness. The battle for my world just started, I've been waiting. Villains and heroes, only time will tell who will win and who will fail. No, they ain't no one else. Pick a side or by yourself. I got this, there ain't no going back. Leave it all on the battlefield, push the attack. You can't stop me, I'm obsessed.
โอเคครับ เท่าที่ฟัง <laughs> ที่ผมฟังดูนะครับ น่าจะพอแล้วเท่าที่ทดสอบ ปกติผมจะเป็นคนที่ชอบดอกออร่ามากเลยครับ เสียงมันใส เสียงมันฟังดี แต่ว่าหลังจากที่ผมได้ดอกนี้มาครับ ผมว่าดอกนี้ดังดีกว่าครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ที่ผมว่ามันดังดีกว่า น่าจะเป็นเพราะวัตต์มันสูงกว่าครับ มันเลยเวลาอัดเบสหนักๆนะตัวนี้ทำได้ดีกว่าเลยครับ ตามสเปคที่มันบอกว่าอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ แล้วผมก็ลองอัดแรงๆเนี่ย สบายเลยครับ อัดแรงๆวัตต์ได้สูงกว่าด้วยครับ ผมยังมองว่าตัวเนี้ย ก็คือแอมอันเนี้ยผมใช้แอมห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะ แล้วก็ใช้ไฟเลี้ยงแค่ สิบหก โวลต์นะ ผมว่ามันสามารถอัดไฟเพิ่มได้อีกเลย เพื่อว่าจะให้มันรองรับ รองรับกับดอกตัวนี้ได้ครับ เพราะว่าดอกมันสามารถขับ ขับวัตต์ได้สูงอีก อาจจะเปลี่ยนแอมเป็น ห้าศูนย์สอง ที ก็ได้ครับ ตัวนี้นะ เพราะว่าเหมาะสำหรับพวกตู้เล็กๆด้วย ตู้เล็กๆแนวเนี้ยเสียงดีอยู่ครับ ถ้าเทียบกันผมชอบตู้นี้มากกว่าด้วยเนี่ย แต่ว่าถ้าเทียบ แอล จี ครับ แอล จี แอล จี ไอ้ดอกเนี้ย อันนี้มันออกจะออกแนวเบสอย่างเดียวนะ เสียงใสมันไม่ค่อยออกครับ แต่ว่าตัวนี้ทำได้ดีกว่าเลย โดยรวมผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะครับ แต่ว่าราคามันมีขึ้นมีลงครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหนึ่งร้อยกว่าบาทมั่ง บางทีสามร้อยมั่งครับ แล้วก็บางทีก็หกร้อยครับ ตอนนี้ราคาดีดไปหกร้อยไปแล้ว ถ้าหกร้อยผมว่าไม่น่าซื้อหรอกครับ มันแพงเกินไปครับ แต่ถ้าอยู่ในประมาณไม่เกินสามร้อยมันก็ยังพอมีลุ้นนะ ถ้าราคาดอกละสองร้อยกว่าบาทก็ยังพอได้อยู่นะ แต่ถ้าดอกราคาเหลือร้อยกว่าบาทเมื่อไหร่คุณมีตังค์เท่าไหร่คุณซื้อไปเลยครับ เพราะว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบเพลง แบบว่าเป็นเพลงสั้นๆ แบบนิดๆหน่อยๆ ให้ฟังกันอีกสักรอบหนึ่งนะ กับตู้นี้ตู้เดียวนะ จะเพราะว่าจะเลี่ยงลิขสิทธิ์ครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเราหาเพลงพวกเลี่ยงลิขสิทธิ์ได้แล้วก็เทสให้ฟังได้สบายๆครับ เป็นเพลงแล้วนิดๆหน่อยๆไปแล้วกัน ให้ฟังเสียงนะ เนี่ย
ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริง
อันนี้คอนเสิร์ตครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หาแป๊บ ฟังพวกดนตรีสดกันสักหน่อยแล้วกัน ไม่น่าจะมีลิขสิทธิ์เท่าไหร่
เหล้ากับเบียร์ช่วงนี้ครับ
เนี่ย ถ้าถ้าดนตรีสดก็จะเป็นประมาณนี้นะ
อันนี้เก็บเก็บเป็นประจำทุก
ครับ
เป็นไง
ค่ำคืน
นะฮะ
เนาะ ฟังนะครับ
เก็บไปขายครับผมนะ
ฟัง
เก็บไปค่ะ
เสียงก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
น่าจะได้หลายบาทเลยทีเดียวนะเนี่ย
ครับผม
กินทุกวันเมาทุกวัน
ฟังเสียงกีตาร์กันหน่อยนะ
ช่วงนี้ยังไม่มีแนะนำเพลงนะครับนะอยากฟังเพลงอะไรลองแนะนำเข้ามาแล้วกันนะครับกับบรรยากาศดีๆที่ลงลาบแล้วกันนะครับ
ใช่ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้ว
ฝนตกลิน
ใช่ โลกนี้ไม่มีอะไรได้อย่างง่ายได้
มันเสียงแตกๆหน่อยนะ
กำลังจะเข้าจะเข้าหน้าหนาวแล้วกันช่วงนี้
เปลี่ยนดีกว่า
นะครับ
ยกๆกันจะ
รักที่เธอให้มานั้น ดวงใจฉันสับสน คลายความทุกข์กังวล พาใจไม่แค่ ใจฉันแพ้ใจเธอ โซโล่ คล้ายจะมีเล่ห์กล คิด พาชีวิตอ่อนแอ
พอแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วครับ เพราะว่ายังไงก็อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าราคามันร้อยกว่าบาทคุณก็กดสั่งซื้อกันได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ยังไงน่าจะเอาตู้นี้ไปออกงานแทนแล้ว <laughs> เสียงดีใช้ได้เลย โอเคครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม